โชคดีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องการใช้ชีวิตส่วนตัว มันมีความคิดเปลี่ยนไปบางครั้งคำพูดของคนที่เราได้ยินนะคะ เราได้ฟังอ่ะ มันมาสะดุดหูและลงสู่ใจของเรา แล้วเราก็ว่าเออจริงนะ เป็นอย่างนี้จริงๆอะไรเงี้ย แล้วเราก็เอามาปรับใช้นะคะ คือหลายๆอย่างเนาะ มันมีการเปลี่ยนแปลง อย่างเช่นโลตัสเนี่ยนะคะ ที่ปริตาไปเนี่ยนะคะ ทุกทุกการเปลี่ยนแปลง เพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่อะค่ะ มันจะต้องเปลี่ยนแปลงก่อนเพื่อเริ่มต้นนะคะ แล้วการเริ่มต้น อาจจะมีปัญหาบ้างนะคะ ในการที่เดินค่อยๆเดินทางเนี่ย เหมือนกับการที่ปริตาสร้างตัวตนออกมาสร้างตัวตนเนี่ยนะคะ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่เริ่มต้นตัวเองนะคะ ไม่เริ่มต้นจากการลงมือไลฟ์ ลงมืออะไร คืออาจจะโพสต์อย่างเดียว มันก็อาจจะไม่ ไม่ทันแล้วอ่ะ ให้โอกาสตัวเองออกมาไลฟ์ ออกมาสร้างตัวตนนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ออกมาสร้างตัวตน ก็เลยกลายเป็น อ่า การเปลี่ยนแปลงนะคะ นำไปสู่การเริ่มต้น การเริ่มต้นเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเรานะคะ คุณจะลงทำมือทำอะไรสักอย่างอะนะคะ มันจะต้องเอ่อเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงแต่ความคิดของเรา ว่าเราจะทำอะไร เราจะลงมือทำแบบไหน วางแผนนะคะ วางแผนแล้วก็ลงมือทำทันทีนะคะ แต่ถ้ามันอยู่ในกระบวนการแค่ว่า อ่าอยู่ในหัวนะคะ อยู่ในหัวแล้วก็วางแผนอย่างเดียวไม่ออกไม่ลงสู่การกระทำแบบเนี้ย มันก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะ หรือว่าเรามีความรู้นะคะ อยู่ในสมองของเรา เรามีความรู้มากมายนะคะ แต่ไม่นำมาปรับใช้ในชีวิตนะคะ ก็ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอีก เห็นไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็ต้องเริ่มต้นลงมือทำแล้วหลายต่อหลายครั้งนะคะ การเริ่มต้นมันจะมีปัญหานะคะ การเริ่มต้นจะมีปัญหาทุกๆครั้งก็คือบางทีเริ่มต้นอย่างเงี้ยว่าเออ ไม่มีใครมาชม ไม่มีใครให้กำลังใจ ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย แต่เราก็ต้องให้กำลังใจตัวเอง เราคิดว่าเรามาพัฒนานะคะ เรามาพัฒนา พัฒนาการพูดเนี่ย เออ ก็เหมือนกับการพูดต่อหน้ากระจกว่าเราสามารถที่จะพูดกับตัวเองได้ไหมนะคะ พูดอยู่คนเดียวเนี่ยพูดได้หรือเปล่า <laughs> เนาะ มันการ การพูดอย่างเงี้ย มันคือเป็นแค่รูปตา รูปตาจ้องเราอยู่เงี้ยนะคะ คุณ คุณจะสามารถพูดคุยได้ไหม ไปตาบางครั้งก็จินตนาการนะคะ จินตนาการจริงๆนะนี่ จินตนาการว่ากำลังพูดกับตัวเอง กำลังสื่อสารกลับเข้าไปข้างในนะคะ เวลาเราพูดอะไรสักอย่าง เราก็สื่อสารกับตัวเองได้ เพราะว่าคนที่ได้ยินคนแรกคือตัวเรา ได้ยินแม้กระทั่งความคิดของตัวเองอะเนาะคือความคิดของตัวเองมันต้องได้ยินอยู่แล้วใช่ไหม คนอื่นจะไม่ได้ยินที่หลังนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่า <laughs> แม่น้องเนยสวัสดีมาดึกเลยข้าพเจ้ามาดึกเลยนะคะ มาดึกเลยวันนี้ เพราะว่าแบบสบายๆนะคะสบายๆแวะนู่นแวะนี่กว่าจะถึงบ้านมาถึงบ้านก็ อาบน้ำสระผมเลยเนี่ยอาบน้ำสระผมก็ หลังจากนั้นก็สวด สวดภาวนาร่วมกันนะคะ แต่ก่อนน่ะจะเป็นแบบว่า ไม่ไม่ไม่ได้สวดภาวนาไม่ได้ไม่ได้สวดร่วมกันน่ะระหว่างป้ากับหลานกับกับลูกสาวอะค่ะ นะคะเสน่ห์หน้ากล้องคือลูกค้าค่ะว้ายติดลูกค้าค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะพึ่งสวัสดี จริงอ่ะเอาแล้ววันนี้มามาขอเป็นเพื่อนใหม่เนี่ยคืออะไร มีเฟซใหม่อีกหรือเปล่า หืม ใช่ไหม มีเฟซใหม่อีกหรือเปล่าแม่น้องเนย นะคะ เสน่ห์หน้ากล้องติดลูกค้าค่ะ ติดลูกค้าลูกค้าติด <laughs> เหมือนกันเลยเนาะเราสร้างตัวตนเพราะว่า เรายังไม่มีเป็นไม่เป็นที่รู้จักของใครเราก็ออกมาพูดเรื่อยๆเพื่อสร้างเนี่ยอีกไม่กี่วันก็ครบแล้วอันนี้วันที่ยี่สิบห้า จนทำถึงวันที่สี่ค่ะนะคะออกมาแบ่งปันอย่างเงี้ยมา ถึง ถึงว่ายังแบบเนาะห้าวันแล้วเราก็เป็นอะไรที่แบบว่า อีกนิดเดียวก็สำเร็จแล้ว นะคะคือสามสิบวันมันก็ดูน้อยไปไหมแฟนเยอะต้องเฟซต้องเยอะ <laughs> อ๋อ <laughs> โอ้ยังมีแบบนี้บ้างมาแบ่งป้าหน่อยเด้อแฟนเยอะต้องมีเฟซเยอะเนี่ย